มันไม่ต้องวุ่นวาย มันไม่ต้องปรับตัว มันไม่ต้องไปคอยกังวลว่า เฮ้ย เขาจะ ทำอะไรอยู่ สมมติว่ายิ่งเป็นความรักที่มันมีระยะทางด้วยเนี่ย มันก็ทำให้คุณ วิตกกังวลในความสัมพันธ์ ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นกันเยอะนะ เพราะว่าเราเราใช้เน็ตกันนะคะ บางครั้งก็เป็นความสัมพันธ์ในโลกออนไลน์ บางครั้งก็เป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่ชัดเจน บางครั้งก็เป็นความสัมพันธ์ที่โอ้โหอยู่กันคนละประเทศเลย คือ มัน มันมีความรู้สึกว่าทำไมเกิดมันทำไมจะมีความรักทั้งทีมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ นะคะ คุณเคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมว่า บางครั้งนะ คนบางคนก็บอกว่า ยิ่งยิ่งยิ่งความรักมันได้มายากๆมันยิ่งท้าทายบางคนนะ แต่บางคนเขาไม่คิดอย่างคุณดิเขาก็จะบอกว่าโอ้โหมันยากเกินไปป่ะ นี่ กูเดินไปซื้อน้ำหรือซื้อกาแฟนี่ป่านนี้กูได้กินแล้วเนี่ย <laughs> อันนี้เปรียบเทียบความรักซะแย่เลย อันนี้ล้อเล่นนะคะ แค่ยกตัวอย่าง อันนี้มันเป็นนานาจิตตังนานาความคิดทัศนคติ เพราะฉะนั้น ความคิดของใครไม่ผิดนะคะ ทุกคนสามารถคิดได้ในโมเมนต์ของตัวเอง คิดได้หมดทุกคน เพราะว่าประสบการณ์ในการเจอความรักของแต่ละคนไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นอย่าไปตัดสินเขานะว่าทำไมเขาถึงมีความคิดแบบนี้ว่าทำไมเขาถึงเป็นคนที่แบบ ใจง่ายว่าทำไมเขาถึงเป็นคนที่ไม่พยายามทำไมเขาถึงเป็นคนขี้เกียจในความสัมพันธ์ เพราะเขาอาจจะเจออะไรที่มันหนักมาแล้ว เขาเลยรู้สึกว่า ถ้าเกิดจะมีความรักอีกครั้งขอแบบแบบ เจอกันแล้วแบบว่ามองตาแล้วเข้าใจเลยได้ไหม <laughs> บางคนอย่างนี้นะคะ เออ กูพูดนิดนึงไปแบบแบบมึงเก็ตเลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย มึงอยากให้กูอธิบายเยอะอะไรเนี่ย เจ็บคออะไรเงี้ย เออ นะคะ อาจจะเป็นประมาณนี้ก็ได้ มันแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนจึงไม่เท่ากัน ความคิดในเรื่องความรักหรือมุมมองเนี่ย มันเกี่ยวกับ ประสบการณ์ที่คุณเจอด้วยนะ คนคนนั้นเจอ คุณเจอ คู่ของคุณเจอมา เพราะฉะนั้นต้องมาปรับ ในเมื่อถ้าเกิดยิ่งยิ่งคุณกับเขาเป็น energy ที่แบบว่าเจอเจอความรักที่แตกต่างกันมาเนี่ย มันจะยิ่งต้องใช้เวลาปรับตัวกัน แต่ถ้าคุณมีโมเมนต์ที่คล้ายกันเหมือนกับว่าผิดหวังมาเหมือนกันนะ เข้าใจเลย เข้าใจ energy เลยโดนหลอกโดนโกงมาในความสัมพันธ์ อันนั้นคุณจะคุณจะปรับตัวเข้าหากันได้ไวนะคะ ไวมากแทบจะไม่ แหมพอมาพูดพอมาเล่ากันแล้วแบบแหมมันเหมือนเพื่อนเล่า เล่าเรื่องราวในอดีตให้กันฟังมากกว่า เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญเหมือนกันนะคะ อ่า นะ ใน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 ทิศทางของความสัมพันธ์นะ มันก็เป็นส่วนเล็กๆที่อาจจะทำให้คุณ ไขปมความรักของคุณได้ก็ได้นะคะ การที่เราเข้าใจกันใน background กันในในในเรื่องราวเก่าๆของเขาของเรา มันก็เหมือนกับว่าเราได้ ได้ศึกษาเรียนรู้นิสัยใจคอเขาละส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งที่เหลือในโมเมนต์ใหม่ๆที่คุณจะสานสัมพันธ์กันไปในอนาคตมันคือการเรียนรู้กัน เพิ่มเติมนะคะ แต่น้อยๆอย่างน้อยคุณต้องรู้ background เขาก่อน ว่าเขาไปเจอความรักแบบไหนมาอืมแล้วอืม ปัจจุบันนี้เขาเยียวยาเสร็จหรือยัง เขาฮิวเสร็จยัง เขายังมีอะไรติดค้างอยู่ไหมก็ต้องเช็คให้เรียบร้อยนะคะ ผัวเก่าเมียเดิม อืม มันยังวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่ไหมนะ อันนี้ก็ต้องเช็คนะคะ อย่าให้มันมีปัญหาในอนาคตระหว่างความสัมพันธ์ของคุณกับเขา ซึ่งไม่มีใครอยากให้มันเกิดนะ แล้วก็ไม่ขอให้ หมอก็ขอให้ทุกคนเจอแต่ความรักที่ดี สมหวังนะคะ แฮปปี้นะคะ ร่ำรวย ได้แฟนรวยหล่อสวยดีกันทุกคนนะคะ เข้าอกเข้าใจคุณแล้วก็ส่งเสริมกันไปในทิศทางที่ดีตลอดนะ ชีวิตบั้นปลายชีวิตของคุณทุกคนจะได้มีแต่ความแฮปปี้นะ การเลือกคู่เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะคะ ว่าแล้วทำไมวันนี้เงียบๆวันนี้หวยออกเหรอ <laughs> โอเค เงียบตั้งแต่เช้าละ อย่างเมื่อวานนี้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะคะ เมื่อวานหวยไม่ออกนี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกันเลยทีเดียว โอเคปะค่ะโอ้ยังไม่ได้ดูคำแนะนำให้คุณกองสามเก็บไพ่เฉย <laughs> ดูความเบอร์ของหมอ อ่ะ กองที่สามไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้คุณ อ๋อ ชายออราเคิลอยากแนะนำอะไรให้คุณ ว้าวเขาให้คุณทำอะไรเนี่ย Change one thing today start small เห็นไหม ให้คุณเริ่มต้นใหม่ถึงการเปลี่ยนแปลงในด้านความคิดของคุณนะ ถ้าคุณเปลี่ยนความคิดอ่ะ คุณจะพบเจอกับวันที่สดใส อืม เป็นไปได้ว่ากองนี้นะ เมื่อก่อนคุณอาจจะมีความยึดติดกับความรัก ยึดติดกับคน คำว่าความรักอ่ะ